ครับวันนี้ผมมาแนะนำ วิธีการใช้งานติดตั้งนะครับโคมโรงงานสะท้อนแสงนะครับ สองคูณสี่สิบนะครับแล้วก็หนึ่งคูณสี่สิบนะครับก็คือมีหลอดเดี่ยวกับหลอดคู่นะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดของโคมนะครับตัว หนึ่งคูณก่อนนะครับตัวหลอดเดี่ยวนะครับ จะมีความกว้างของตัวแผ่นสะท้อนแสงนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่เจ็ดเซนนะครับ ยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เซนนะครับ ทีนี้มาดูการติดตั้งเลยครับ ตัวโคมจะมีตัวยึดน็อตมาให้นะครับ ยึดน็อตตัวนี้ติดกับตัวฝ้าหรือว่าตัวเพดานก่อนนะครับติดโคมสองตัวนะครับ ทีนี้พอยึดน็อตเสร็จแล้ว ก็ ต่อสายไฟนะครับตัวนี้จะเป็นหลอดใช้กับหลอด แอล อี ดี นะครับต่อสายไฟเข้าสองเส้นเลยนะครับ พอต่อสายไฟเข้าแล้วก็เอาตัวแผ่นสะท้อนแสงนะครับ ประกบกับหน้าโคมแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวสลักล็อกนะครับหมุนล็อกเลย พอล็อกเสร็จนะครับตัวแผ่นสะท้อนแสงจะมีตัวพลาสติกกันถลอกนะครับก็ลอกพลาสติกออกนะครับ ประมาณนี้นะครับพอลอกเสร็จก็ใส่หลอดนีออนนะครับเสร็จครับตัวนี้ทีนี้มาดูตัว สองคูณสี่สิบนะครับหรือว่าหลอดคู่นะครับ ตัวแผ่นสะท้อนแสงจะมีความกว้างนะครับ ยี่สิบสี่เซนนะครับ ยาวนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เซนนะครับ แล้วก็ มาดูตัวโคมเลยครับ ตัวโคมจะมีตัวยึดน็อตมาให้นะครับยึดน็อตสองตัวเหมือนเดิมนะครับติดกับตัวฝ้านะครับ พอยึดเสร็จก็ต่อสายไฟเลยครับตัวนี้ใช้กับหลอด แอล อี ดี ยาวนะครับสองเส้นนะครับ ต่อสายไฟเสร็จก็เหมือนกันครับเอาตัวแผ่นสะท้อนแสงนะครับปิด หน้าโคมนะครับ แล้วก็เอาน็อตสลักนะครับล็อก แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็ลอกตัวแผ่นพลาสติกที่กันถลอกของตัวสะท้อนแสงออกนะครับก่อนใส่หลอดเนาะพอลอกแล้วก็ใส่หลอดเสร็จเรียบร้อยครับ